ครับสวัสดีครับผมช่างกบครับ วันนี้มาตรวจงานที่อุดรนะฮะบ้านที่เราสร้างเสร็จ ทีนี้จากสร้างเสร็จนี่ตอนนี้รองาน built-in นะฮะคืองานตกแต่งภายใน กำลังเดินหน้านะฮะได้ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวช่างกบจะพาไปดูการทำเฟอร์นิเจอร์ประกอบภายในนะฮะ ครับ นี่คืองานภายในนะครับคือเป็นงาน built-in งาน เฟอร์นิเจอร์ภายในที่นะครับ หลังจากเราก่อฉาบเสร็จนะฮะทาสีรองพื้นผนังเสร็จ ช่างก็จะติดโครงข้าวซึ่งเป็นไม้อัดนะฮะ ลงน้ำยากันปลวกกันอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วก็จะมา ลงสีขัดนะฮะเป็น สีทำคล้ายๆกับรถยนต์นะฮะติดบัวติดอะไรขึ้นมาเสร็จก็จะทำสี เสร็จแล้วก็ พ่นนะฮะสี มีการ ทำสีมีการขัดลงสีนะฮะอันนี้ลักษณะ ภายในก็จะออกมาแบบนี้นะฮะเป็นเฟอร์นิเจอร์ประกอบในที่ตอนนี้เสร็จยังไม่ดีนะฮะอยู่ระหว่างการประกอบการทำนะฮะ ก็จะใช้เวลาในการทำอีกประมาณสักเดือนนึงน่าจะเสร็จนะฮะอันนี้เป็นงานที่อุดรธานีนะฮะงานของร้อยเอ็ดอาร์ตเฮาส์